สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ม้าน้อยโผลบินนะครับ
มาเจอกันอีกแล้ว
มาเจอกันอีกแล้ว
วันนี้มาทำอะไรกัน
กินตาม
อิโมจิเหรอ
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> กินอะไรเนี่ย
กล้วย
กล้วย
ซึ่งเป็นทางบ้านส่งมาให้เรา
เหรอ
อารินฟาร์ม คุณอารินฟาร์มเนี่ยนะ
ลา
กล้วยเล็บมือนางอบ ไม่เติมน้ำตาล ไม่เติมน้ำผึ้งธรรมชาติเลย 100% อารินฟาร์ม
อ๋อธรรมชาติเลย
มีเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยนะคะนี่ขึ้นอยู่
โอ้โห
ขอบคุณนะคะที่ส่งมา
เปิดเลย
เปิดเลย โอ้โห กล้วยตากเป็นอะไรที่
เนาะหอมมากเลยอ่ะ
โหหอมเลยอ่ะ ไปน้อยลองกินดูดิ อ่ะ
เอามือเลยเพื่อน โอ้โห
เคี้ยวไหวไหม
น่าจะไหว
ไหวนะ กล้วยมันนิ่ม
โอ้หอมมากเลยอ่ะ
หอมหอม เขาบอกธรรมชาติเลยนะ
อือหือ เนาะ หอม
หอม
ไม่ใส่น้ำตาลไม่มีอะไรเลยเพื่อนๆธรรมชาติโดยตรง
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
อืม
คือเราสองคนอ่ะ เป็นคนที่ชอบกินกล้วยตากอยู่แล้ว
ใช่ อือหือกล้วยอะไรนะ กล้วยเล็บมือนาง
กล้วยเล็บมือนางอบ ชลินฟาร์มใช่ไหม
อะไร
อารินฟาร์ม
อืมอ๋อ
ไปซื้อกันได้นะร้านนี้
อบ
เฮ้ยมันอร่อยนะ คนที่ชอบกินกล้วยตากอ่ะ
อร่อย
คือจะเป็นกล้วยตากจะมีหลายแบบ ก็คือแบบว่าแบนก็มี กลมก็มี อ่ะคุณน้อยฉีกอันนี้
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้ก็คือเป็น
กล้วยเล็บมือนาง
ร้านเดียวกัน
ชุบแป้งทอดเพื่อนๆ
ใช่เหรออ่ะลองดูเลย
เออ อันนี้เปิดตรงนี้ได้ใช่ไหม
ตัดผม
ตัดไหม
มันจะมีซิปอ่ะ พี่น้อยฉีกอย่างนี้ มันจะมีเห็นไหมมุมมัน
อ๋อ
เราสามารถเป็นซิปที่แบบเก็บได้อ่ะ
มาแล้วเพื่อน
อร่อยนะ กินเป็นของว่าง
ๆโอ้
อ่ะลองกินอันนู้นดู
นี่นะครับอารินฟาร์มใช่ป่ะ
มารินฟาร์ม อุ้ยยังกรอบอยู่เลย
อืม
อร่อยไหมรสชาติเป็นไง
ได้อร่อย อร่อยเลย
เหมาะสำหรับของฝาก
ใช่
ไปไหนก็ แวะซื้อกันแล้วก็แบบไปฝากญาติผู้ใหญ่นะ อร่อยค่ะ
ตัวนี้อะไร
เหมือนกัน
กล้วยเล็บมือนางอบ
กล้วยทั้งหมดเลย
ชุบแป้งทอด
ใช่
เพื่อนๆอร่อยมาก
อันนี้เป็นกล้วยเหมือนกันค่ะ แต่เป็นกล้วยแห้ง
ลองแกะมา
น้ำตาล มะพร้าว อันนี้กินอันนี้ อ่ะ อันนี้ก็กล้วย แต่ว่า ได้อยู่ อร่อยอ่ะ เหมือนอบ เหมือนหอมน้ำผึ้งผึ้งอันนี้ อันนี้แห้งนะ แต่ว่า ลองดูนะว่ามันจะกรอบไหมโอ้โห
นี่ครับ
อร่อยไม่ติ่งไม่อวย
ไม่มีอะไร
อร่อยทุกรสเลย
มันธรรมชาติเลย
มันใช่เลยค่ะทำได้เก่งมาก ก็ขอบคุณมากนะที่แบบส่งมาให้เราได้กินกัน
ใช่ นี่ก็กล้วย
กล้วยเหมือนกันอันนี้มันเนาะ
ตาก กล้วยตาก
เขาสามารถซอยแบบ
กล้วยเล็บมือนางอบ
อร่อยค่ะ
อร่อยมากเพื่อนๆฝากช่องเลยนะครับเพื่อนๆกล้วยตากนี่อร่อย
วันนี้มารีวิวกล้วยตาก อร่อยเนาะ เหมาะสำหรับอาหารทานเล่น
ซื้อไปฝากพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายเพื่อนๆ
วันนี้เราไม่ได้มาทำอาหารเนาะเรามากินกล้วย
เรามากินกล้วยกัน กล้วยอร่อย
โอเคก็ไปซื้อกันได้นะคะร้านนี้
เพื่อนๆประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้เนาะ
ลุงก็จะลาเพื่อนๆอีกแล้ว
<laughs> ค่ะโอเคค่ะ บาย
อย่าลืมติดตามนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้
ฝากช่องมาน้อยด้วยนะคะ
เราบ๊ายบา
ยัง
ยฮะ
อยากให้คอมเมนต์อยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ
อ๋อคอมเมนต์มานะครับ
ชอบไม่ได้ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็บอกเราจะได้แก้ไข
ได้ได้ได้
โอเคอยากให้บอก เป็นเพื่อนคุยกันเนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะบ๊ายบาย